สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะนำเหรียญชนิด1 บาทของรัชกาลที่ 10 มาให้ท่านผู้ชมคนชอบเหรียญได้รับชมเกี่ยวกับความผิดปกติของเหรียญชนิด1 บาทของรัชกาลที่9ขออภัยครับของรัชกาลที่ 10 ก็มาชมนะครับ เหรียญแรก ผิดปกติอย่างไร ปีพ.ศ.อะไร ปีพ.ศ. 2561 ความผิดปกติอยู่ที่ด้านหลัง ตัวเลขคำว่า1 บาท ไม่มี ปั๊มไม่ติด ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ ปั๊มไม่ติด ก็มาเหรียญที่2 ปีพ.ศ. 2561 เช่นกัน ปั๊มไม่ติด เหมือนกันคำว่า1 บาทเหรียญที่3เหมือนกันนะครับ แต่เหรียญนี้ก็ยังมีเลขหนึ่งให้เห็นอยู่นิดหนึ่งนะครับคำว่า1 บาทคำว่าบาทไม่มี ปั๊มไม่ติด ต่อมานะครับ เหรียญที่4 ปีพ.ศ. 2561 ของรัชกาลที่ 10 นะครับ เหรียญแปลกๆผิดปกติก็จะเกิดขึ้นอยู่ในปีพ.ศ. 2561 ของรัชกาลที่ 10 นี่ก็หลายรูปแบบพอสมควรนะครับ รูปแบบปั๊มไม่ติดเป็นหลักเหรียญที่ 5 ก็ปั๊มไม่ติดเหมือนกัน ปีพ.ศ. 2561 เหรียญที่ 6 นะครับ เหรียญที่ 6 จะเป็นปีพ.ศ. 2561 เหรียญนี้ด้านหลัง เป็นปกติธรรมดา แต่ด้านหน้าก็จะเป็นปกติธรรมดา แต่เป็นพระเศียรเอียงนะครับเรียกว่าเศียรเอียงก็จะจับตรงขึ้นแบบนี้แล้วก็หมุนนะครับ ก็มีความเอียงประมาณนี้ รัชกาลที่10มาเหรียญที่2ไม่ใช่เหรียญที่2สิครับ เหรียญที่7ปีพ.ศ. 2561 เหรียญนี้ก็เอียงเหมือนกัน เอียงเกือบขวาง ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญที่8ปีพ.ศ. 2561 เหรียญนี้ เกือบขวางเช่นกัน ขวางเลยก็ว่าได้นะครับดู จับ ดีๆแล้วก็ เหลือนิดหนึ่งนะครับเกือบขวาง นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญที่9เหรียญที่9ด้านหน้าด้านหลังปกติแต่ ด้านข้างขอบฟันเฟือง จะเป็นขอบซ้อน ขอบสองชั้น นะครับ นี่ก็คือความผิดปกติ เหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ. 2562 เหรียญปีพ.ศ. 2562 เราเจอสองรูปแบบ รูปแบบ ขอบสองชั้น แล้วก็รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งหนา รูปแบบหนาเราก็พบเจออยู่ 2-3 เหรียญ เราก็แบ่งปันไปให้กับ ช่องพันธมิตรแล้ว นะครับ เหรียญละ100 บาทช่วงนั้น ต่อมานะครับเหรียญที่10เหรียญที่8เหรียญที่9เหรียญที่10นะครับ ต่อมาเหรียญที่10เหรียญที่10จะเป็นปีพ.ศ. 2564 เหรียญปีพ.ศ. 2564 ของรัชกาลที่10เป็นแบบไหน ก็มาดูกันเป็นแบบเอียง เป็นแบบเอียงนะครับปีพ.ศ. 2564 พระเศียรเอียง เหรียญที่11เหรียญที่11ก็เป็นพ.ศ. 2564 อยู่ เป็นพระเศียรเอียงเช่นกัน เหรียญที่11เหรียญที่12เหรียญสุดท้าย ปีพ.ศ. 2564 ก็ยังเป็นพระเศียรเอียงอยู่ นะครับ นี่ก็เป็นเหรียญชนิด1 บาทของรัชกาลที่10เหรียญแปลกเหรียญผิดปกติ ไม่ใช่เหรียญธรรมดา ทั้งปั๊มไม่ติดและทั้งพระเศียรเอียง นำมาให้ FC คนชอบเหรียญได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ